สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอนชาแนลนะคะมีอะไร
อ้อไว้อ้อยากอยู่ดอกมันยาก
นะคะป้าแตนกับแม่ผู้ใหญ่เรียกแอนชาแนลมาทำไม
พี่แม่แม่
เรียกแอนชาแนลมาทำไมคะแม่
ของผู้ใหญ่กับพ่อผู้ซอยมันหนักได้มันโตหนัก
นะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะแอนสวยมากๆเลยนี่อันอาหารเจกับขนมกับ
ค่ะ อันนี้
กาแฟ
นี่นะคะนี่ค่ะ
โอ้นิกกี้ก็มารับแล้วนะคะนี่
ฮะ อ๋อมีของนายโพธิด้วยนะคะ
บอกแอนบอกโพธิหน่อยมาเอาหน่อย
จ้า อืม
โอ้ยอ๋อเชาะแถวนอนนี่
เออจักแลนมาหลับเด้อเดี๋ยวนี้นะ
ตกใจมากเลยบอกเขาจะไล่พ่อใหญ่ออกไม่ต้องตกใจนะคะ
เดี๋ยวมีกระดาษด้วยแม่มีกระดาษด้วย
เดี๋ยวนี้นิกกี้เห็นแล้ว
นี่ ทำแม่ผู้ซ้อยนี่ว้าวละลายอ้อเนี่ยอยู่หรอวะ
เริ่ม
นี่ค่ะมีกระดาษด้วยนะคะ
ได้เอายากอยู่ได้มื่นได้รุ่นนี้นะ
นี่
รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรคะ
รุ่นมื่นนะ
หนูนายโพ
รุ่นมึนบ่
นะส่งมาให้แล้วรับแล้วบอกด้วยเด้อ
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่กดไลค์ให้แล้วนะคะสวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่
ฝากให้กับลุงจิมด้วยและหนูแอนกินเจด้วยเพราะที่บ้าน
สั่งให้แม่ทุกวันค่ะรักแม่นะคะส่งใจให้แม่ทุกวันค่ะ
กินเจเหมือนกันโทรบอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
พี่อ๋อมาละ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ดีสวัสดียามเช้ากดให้แล้วจ้าพวกมันป่วนสู้ๆไม่เป็นไรค่ะถึงจะป่วนเราก็ทำดีอยู่แล้วค่ะ
ใคร
ไม่มีใครอยากจะมาไล่เราหรอกนะคะถ้าไล่ออกก็คงไปถามนายอำเภอก่อนว่าความดีของพ่อผู้ใหญ่มันขนาดไหนใช่ไหมแม่ผู้ช่วย
ใครจะไล่ออก ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะคะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่
นะคะ ขนาดอยากจะออกคนก็ไม่ให้ออกได้
น้ำแสงจันทร์นะคะ
ใช่
พ่อผู้ใหญ่เป็นคนดีเพราะว่า
ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ
เขารู้กันหมดทั้งอำเภอค่ะ
แล้วก็มีของนายโพธิด้วยนะคะ
ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเรานะคะไม่มีใครอยากจะให้ออกเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของนายโพธินะคะ
เพราะว่าทำไมเรานิสัยดีและเราไปที่ไหนเราก็มีของติดไม้ติดมือนะคะไปฝาก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอหรือว่า กรมปศุสัตว์หรือว่าท่านนายอำเภอหรือว่า
อันนี้ฝากให้กับนายโพธิค่ะ
ไอ้
อันนี้ของนายโพธิ
ทุกๆคนที่อยู่อำเภอค่ะ
อันนี้ก็ของนายโพธินะคะ
ก็คงลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าแม่ผู้ใหญ่ใจกว้างมากค่ะ
เพราะว่าแอนไม่กินกาแฟนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครกว้างเท่ากับแม่ผู้ใหญ่อีกแล้วค่ะที่อยู่ที่กกอกนะคะอันนี้แม่ผู้ใหญ่พูดได้เลยค่ะ
อันนี้ของแอนค่ะ หนึ่งถุงนะคะเป็นโปรตีนเกษตรนะคะนี่ค่ะ
ไม่มีคิด
อันนี้คือความในใจของแม่ผู้ใหญ่นะคะอันนี้
อันนี้เป็นของนายโพธิ นี่ค่ะ
จ้า
คือความในใจของแม่ผู้ใหญ่
ใช่แล้วนะคะเพราะว่ามีคนบอกว่าเขาสิไล่เจ้าออกแม่ผู้ใหญ่ก็ขำๆนะคะ
เดี๋ยวจะไปเรียกนายโพธิมาก่อนนะคะ
ของฝากจากไหนกันครับ
ฮ่าฮ่าขำๆแม่ผู้ใหญ่นะคะ คุณสวละอย่าสนใจค่ะแม่ไม่
บ้านผู้ใหญ่บ้านของฝากจาก
มีข่าวมา
ได้สน
ไหนครับ
วันไหนแม่ผู้ใหญ่มีข่าวมาวันไหนเนี่ย
ฮะ
ของฝากจากไหน
เขาเพิ่งคอมเมนต์เหรอ
โอ้ของฝากมาให้
อ๋อคอมเมนต์เมื่อกี้นี่ค่ะไม่มีของมีข่าวดอกคอมเมนต์ว่า
โอ้หลายคนค่ะ
สงสารเขาสิไล่ออกว่าสั้นเพื่อน
จ้ะ
อ๋อ
บอกว่า ไม่ต้องสงสารนะคะไปสงสารคนที่คิดอยาก
โอ้มีขนม
อ๋อ
จะให้เราออกดีกว่าเพราะว่าเขาคิดไม่ดีใช่ไหมน้าตาย
นายโพธิ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องเรียกว่าทิศในใช่ไหมคะอ๋อทิศใน
สงสัยจิตใจเขาคงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คิดกับคนอื่นแบบไม่ดีแบบนี้นะโอ้เก็บเอาความคิดของคุณไปดูแลนะคะไอ้
ไปเดี๋ยวเราจะไป
สามีหรือว่าลูกๆดีกว่านะคะดีกว่าจะเอามาคิดแบบนี้กับไอ้แม่ผู้ใหญ่นะคะมันไม่ดีเลยนะคะ
หา ไปเดี๋ยวเราจะแบกไปค่ะ FC
มันเสียต่อสุขภาพคุณด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะแบกไปนะคะไป
ถ้าคิดจะอิจฉาแล้วมัน
ไป
ไม่ดีเนาะ
จ้ะ
ตายนะ
ขอบคุณนะคะแม่ เดี๋ยวเราเอาไปให้ ทิศในค่ะ พี่ออส พี่ออส FC ฝากของมาให้มารับด้วย มานี่ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเรียกพี่ออสมารับนะคะเพราะว่ามันแฉะมากเลยค่ะ FC นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้ นี่นะคะเราเรียกพี่ออสมาตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่ออสมารับตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นของนะคะที่ FC ส่งมาให้นะคะ นี่ค่ะของนายโพธินะคะก็จะมีขนม นะคะแล้วก็จะมีกาแฟ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะมีกาแฟสองอย่างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ ภรรยาของทิศในนะคะก็มารับนะคะ
เดี๋ยวเอาเงินมาให้ได้ย่ายค่าไม้กวาดค่าไม้กวาด ลักเอาลักเอา
นี่นะคะก็นี่เป็นของหน้ามาแล้วนะคะ พี่ออสจะเป็นภรรยาของทิศในนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เอาของให้เดจังกึมนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะแดจังกึมนะคะ แดจังกึม
อันนี้ก็เอาไว้ส่งให้ลูกนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็ จากน้าแสงจันทร์ค่ะ
จากน้าแสงจันทร์ขอบคุณน้าแสงจันทร์มากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้
ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ทำอะไรตำน้ำพริกกะปิอยู่
ก็ได้รับแล้วนะคะนะแสงจันทร์ถ้านะแสงจันทร์ดูนะคะจ้าโมทนาบุญด้วยนะคะ
ตำน้ำพริกกะปิคาอยู่นะคะไปแล้วนะคะ
ค่ะอ่านนะคะเดจังกึมกำลังทำกับข้าวคาค้างคาอยู่นะคะ มาแล้ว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 ใครทิศในมาแล้วทิศในมาแล้วนะคะทิศใน มี FC มอบให้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นะคะ
โอ้ยครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับนะสำหรับ
นี่ค่ะทิศในนะคะ
อันนี้
นี่ค่ะมอบให้แล้วนะคะมอบให้แล้วนะคะจากน้าแสงจันทร์ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อมาม่าให้ลูก
บอกหนูนายโพนะส่งมาให้แล้ว
ครับผม
รับแล้วบอกด้วยเด้อ
แม่ไปแล้วนะแม่ทำกับข้าวค่ะ
ฝากให้กับลุงจิมด้วยหนูแอนกินเจด้วย
ครับ
ของหนูแอนก็จะมีอันนี้ถุงหนึ่งเองค่ะ
อ๋อมี FC ส่งมาลังเดียวกันใช่ไหม
นี่ใช่รังเดียวกันของหนูแอ้นก็จะเป็นโปรตีนเกษตรแบบนี้ค่ะ
โอ ครับผม โอ้ครับ
นี่นะคะโปรตีนเกษตรนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ
เฮ้ยตัวอะไรนะ
นะคะ คุณแม่จะเอาลังก็เอาเลยค่ะจ้าคุณแม่
เอา แม่ต้องการลัง
นี่ค่ะ
ขอบพระคุณนะฮะ
นะคะนี่ได้มอบส่งมอบให้กับนายโพธิเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะจ้า โอเคนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะบ้านลุงมีอะไร
กับทิศในแล้วนะคะ ไปเราก็เดินกลับนะคะ
อ้าวทรงผมโพธิทำไมหล่อแท้ใครตัดให้
ช่างทำบ้าน
โอ้ย
เมื่อเช้านี้แม่ไม่ได้ดูนะทรง
นี่นะครับโอ
ลงอะไรเนี่
ผมน่ะ
้
ย
เนี่ยค่ะ
ผมใหม่ของพี่นายโพธินะครับ
นายโพพระไอ้วายโพธิ
ไม่เมื่อกี้จำไม่ได้นึกว่าแต่ใคร
ไม่รู้
เมื่อกี้จำไม่ได้
ช่างทำบ้านตัดให้
เขาช่างเหรอคะตัดให้
พอดีผมซื้อปัตเตอร์เลียนมาแล้วไม่มีใครตัดผมก็เลยว่าตัดยังไงก็ได้เอาให้มันไม่มีผมอยู่ในหัวเนี่ย
เขาคือเฮ็ดเป็นแท้
ก็เลยตัดออกมาอย่างนี้แหละไม่ใช่ช่างตัดผม
อืม อ๋อ
มาให้นะคะ
โอ้
ฝากมาแนะนำป้าแตนลุงพล
นี่ท่านประสงค์
โอ้ยครับผมขอบคุณ
นะคะ
นี่ค่ะ
มากขอบคุณน้าต่ายมากนะฮะขอบคุณป้าแตนลุงพลนะครับนะ
อย่าป้าต่อยให้นะครับนายโพธิ ครับ
มอบสิ่งดีๆให้นายโพธิ Channel นะเป็นหัวหาน
ครับหัวหาร
ของอาหลงนะครับเป็น
<laughs>
หลง
ของอาหลงนะฮะนะ
อ่า
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับนะ
อันนี้เป็นของอาแอนค่ะ
เดี๋ยวอ่านก่อนมัน
อย่างหลงของหลง
เขียนว่ายังไง
อันนี้เป็นโปรตีนเกษตร
วันนี้
แทนเนื้อสัตว์
อ๋อกินเจใช่ไหม
ของอาหลงนะ
นี่ค่ะ
แอน
โอ้
นี่ค่ะ นี่
อันนี้ของอาหลงนะครับ
อันนี้ก็เรียกว่าหมูสับเจ
ขอบคุณมากๆครับผมนะ
หมูสับเจค่ะเป็นโปรตีนเกษตรนะคะ
ความอบอุ่นนะฮะพี่น้อง
โปรตีนเกษตรแบบเจเนี่ยค่ะ
ครับ
ตื่นเช้ามาขึ้นไลฟ์สดมานะฮะ
เนี่ยค่ะ
พี่แอน
ทำจากถั่วเหลือง
สิ่งดีๆเข้ามาในไลฟ์สดทันทีเลยนะ
ทดแทนเนื้อสัตว์ได้เยอะมากนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
กิ้งกิ้งกิ้งแล้วหลงอ่ะ
เนี่ยค่ะขอบคุณผู้ใจดีนะแสงจันทร์นะคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วเป้า แม่ผู้ใหญ่ เดี๋ยวจะเยอะหลง ได้เกลือด้วยได้เกลือด้วย
มีอะไรเกิดขึ้นกับพ่อผู้ใหญ่
เดี๋ยวนี้โคตรรักแม่ผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่เลยค่ะจริงใจตลอดไม่ลืมตัว
โอ้ยพ่อผู้ใหญ่ก็พูดไปอย่างนั้นแล้วเขาคอมเมนต์เข้ามาว่าสงสารพ่อผู้ใหญ่จะถูกไล่ออกก็เลย
นะคะ
เอ้าผู้ใด
ไม่มีใครไล่ออกหรอก
โอ
อ๋อ้
คงจะไม่มีหรอกค่ะพี่อ๋อนะ
ครับ
โอ
แล้วผู้ใหญ่นี่อยู่ตรงไหนครับตอนนี้
้
อยู่บ้านค่ะสบายสบายชิวๆเลย
อยู่บ้านเนาะ
อืม
อ๋อได้มีข่าวว่าจะไล่แม่ผู้ใหญ่
ไม่มีข่าวแล้วมันคอมเมนต์เข้ามา
โอ
อืม้
ดูคอมเมนต์
แม่ผู้ใหญ่ก็ปีได้ใครจะไล่แม่ผู้ใหญ่ชาวบ้านนะโอ้ยบอกแก
โอ้ยเป็นผู้นำที่ดีมากนะคะ
มีสิทธิ์ไล่ผู้ใหญ่ออกคือชาวบ้านนะครับเนาะ
ใช
จ้า
่
เออ
แต่ว่า FC คอมเมนต์อยู่ต่างถิ่นนี่ไม่ได้
ไม่ใช่เดี๋ยว ไล่ผู้ใหญ่ออกปุ๊บก็ต้องเลือกตั้งใหม่
จ้า
อืมใช่
มันมีทั้ง
ไหนใครจะไล่แม่
เขาเรียกว่า
แต่ว่าคนที่คอมเมนต์เขาไม่มีสิทธิ์
ผู้ใหญ่จากบ้านนะครับ
อืม
อะไรเลยค่ะ
อืม
เขาไม่มีสิทธิ์
แค่พูดลอยลมไปเปล่าๆแค่พูดให้อะไรไม่รู้นะคะเข้าหูซ้ายก็ทะลุหูขวาแค่
อืม
ไม่ต้อง
ครับ
นั้นแหละค่ะ
โอ
ใส่ใจแม่ผู้ใหญ่
ถ้าผิดร้ายแรง
้
ไม่ต้องใส่ใจ
ก็อยู่ที่นายอำเภอ
ครับ
ถ้าอยู่ที่ใน
ค่ะ
ถ้าผิดร้ายแรงเกินจนรับไม่ได้นายอำเภอจะเป็นคนตัดสินเอง
อำเภอหรือ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใคร
ใช่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แค่ ชิวๆธรรมดาผ่านหูแค่นี้เองค่ะ
ถ้ายังไม่ถึง ระดับนายอำเภอก็แค่ชาวบ้าน เลือกตั้งใหม่แค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ประมาณนั้น ไม่มีสิทธิ์มา คอมเมนต์ไล่ใครออกเนาะ
ไม่ไล่ออกหรอกค่ะถ้าถึงเวลานั้นก็ออกเองค่ะพี่อ๋อแล้วค่ะถ้าถึงเวลา
60 ปีไม่ใช่เหรอ
60 ปี
ตอนนี้เท่าไหร่
43ก็นับไปสิ
43อีก17 ปีโอ้ยอยู่สบายยาวๆ
ใช่
อ่าใช่ใช่
สงสัยคนอยากจะเป็นคงจะเกษียณก่อนพ่อผู้ใหญ่
อ๋อแสดงว่ามีคนอยากจะเป็น
ใช่
อ๋อครับ
โอ้ย
ประมาณนั้น
พี่จุ๊บเรียกกัน
ก็ไม่มีอะไรครับมีคอมเมนต์เข้ามาแค่นั้นเองว่า
โอเคค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ